หลังจากกลับจากปารีสนะคะ เดินแบบให้บูการี รู้สึกว่าน้อง Lisa ของเรานะคะ ดังเป็นพลุแตกเลยล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะยอดใน อินสตาแกรม นะคะ เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ กำลังจะย่างเข้าสู่ เก้าสิบ ล้าน ผู้ติดตามนะคะ ตอนนี้ก็คือ เจ็ดสิบแปดจุดเก้า ล้านนั่นเอง อีกไม่นานน่าจะทะลุถึง เก้าสิบ แล้วก็อาจจะลามไปถึง ร้อย ล้านนะคะ นับว่าปีนี้เป็นปีทองของ Lisa จริงๆนะคะ ตอนนี้ใครๆก็หันมาติดตามนะคะ โดยเฉพาะแถบทางตะวันตกนะคะ เริ่มหันมาสนใจ Lisa หันมามองสาวเอเชียของเรา สาวประเทศไทยของเรานะคะ น้อง Lisa ของเรานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นผู้นำแฟชั่นที่สุดในตอนนี้นะคะ สุดยอดจริงๆ ลุ้นนะคะ สำหรับ อินสตาแกรม ของน้อง น่าจะทะลุ หนึ่งร้อย ล้านเร็วๆนี้ล่ะค่ะ เอามาฝากกันให้หายคิดถึงนะคะ สวัสดีค่ะ